โอ้โฮ เป็นทัพเลย
ค่ะ
<laughs> ยกเป็น
ไม่กลัวแล้ว
ใช่ยก
ทัพไปเลย
กอง
ทัพมา ใ
เออ
ใหญ่มาก
ช่แล้วก็หลายคนก็บางทีก็ไม่ออกกำลังกายชีวิตในชีวิต
เออ ครับ
อืม
ประจำวันหาเวลาไม่ได้หรือจะอดอาหารก็อุ๊ยมันอดแบบมันไม่ไหว
ครับ ห้ามความอยากตัวเองไม่ไหว
เออมันหิวนะหรือ
ครับ
อืม
อะไรเงี้ยเออ
คือ คนเราเนี่ยเก่งทุกอย่างแต่ขาดการดูแลสุขภาพ
นั่นแหละ
ค่ะ
นะ
อะฮะ
นะคะ
ทำงานเก่งหาเงินเก่งคิดเก่งแข่งเก่งอะไร
อืม
ค่ะ
ครับ
เก่งแต่ปล่อยให้ตัวอ้วนเนี่ย
ค่ะ อ
อืม
นั่นืก็แสดงว่าเขาไม่เก่งเรื่องดูแลสุขภาพแล้ว
ม อืมอืม
นั่นไง อา
ไม่เข้าใจสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เรา
อย่างที่ว่าคนอ้วนเนี่ยโรคเยอะ
อืม อืม
อืม
จะเห็นชัดในคนสูงอายุ
ค่ะ
อ๋อ พอยิ่งแก่มันยิ่งมาเห็นชัด
คนสูงอายุที่อ้วนนี่นะ
ระบบเผาผลาญก็ไม่ดีแล้ว
อืม
เบาหวานหมดเลย
ด้วย อืม
อืมครับ
นะอันดับหนึ่งคือเบาหวาน
ค่ะ
รองลงมาความดัน
ใช่
นะ
อืม
นะคะ
แล้วโรคที่ซ้ำสามซ้ำสี่นี่ก็คือโรคสมองโรคหัวใจ
ครับ อืม
อืม
มาจากน้ำหนักเกินทั้งนั้น
น้ำหนักเกินทั้งนั้นเลย
นั่นไง
ครับ
อืม
ครับ
น้ำหนักเกินส่วนใหญ่คนเราจะสะสมอะไรรู้ไหมไขมัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะที่ไม่ได้เอาไปใช้พลังงาน
อืม
เขาเรียกเซลลูไลท์ไงพอ
กินเกิน ค่ะ
อืม
ยกแขนขึ้นห้อยลงมานะย้กขาก็ห้อยนะ
โอ ถ้าถ้าคำว่าเซลลูไลท์นี่ลึกแล้ว
ท้องช้างอะ
แล้วถ้าถ้าบาง
มันจะอยู่ในชั้น
<chuckles> เออ
คนอยู่ในชั้นชั้นตรงนี้นะ
เออ ค่ะ
ครับ
เห็นชัดเลยว่าอือหือมโหฬาร
อืม
เอาเราผู้ชายนะคนสูงอายุตรงเนี้ยไปยากเลยนะเออ
ครับ อืมใช่ นะครับ
แล้วพอตัวเองหลวมตัวไปน้ำหนักเกินนะ
ครับ
เออ
เวลาจะลดนี่ลำบากมาก
ใช่มา
อืม
มาง่าย
คิด
ๆอืม
จะทำอะไรก็มันไม่ลดสักที
บางทีไปวิ่งมาโอ๊ยท้อแท้ไปออกกำลังกายมามันทำไมมันไม่ลงหรือบางคนอด
เออ เออ
เออ
อาหารไงอดอาหารมาทั้งอาทิตย์โอ้โห
อดมันก็หิว
มันก็ไม่ไหวก็
อืม
อ่า
เลิกก็เออ
บางคนตั้งใจอดทั้งออกกำลังกายนะสักพักหลังออกกำลังกายโอ้หิวจัด
ค่ะ
มันเหนื่อย มันโหยไง
<laughs> กินมากกว่าเดิม
กินหนักกว่าเดิมจริง
กินเออ
<laughs> กินมากกว่า
ๆเมื่อก่อนสมัยออกกำลังกายไม่ได้หุ่นอย่างนี้นะ
จริงๆเออ
เออ
เออ
ฉันเป็นหุ่นนักกีฬากล้ามขามาอะไรแบบเยอะ
อืม
เออ
ครับ
กว่านี้เพราะว่ามันหิวไงแล้วออกกำลังกายเสร็จเที่ยงคืน
อา นั่นไง
ซัดไงไปต่ออะไรอย่างนี้นะคะเออ
อา อะก็เลยมาเป็นที่มาว่า อาจารย์เลยคิดค้นสูตรสมุนไพรที่
ค่ะ
ทำงานร่วมกันใช่
ครับ
อืม
ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันไปทำงานยังไงบ้างครับอาจารย์?
ที่ที่คิดทำสมุนไพรสำหรับช่วยในการลดน้ำหนักเนี่ย
มี ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
ผมเห็นว่าไอ้น้ำหนักเกินเป็นปัญหาของสังคมเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อืม
แม้แต่ตำรวจทหารที่อายุเกินสี่สิบนี่เป็นกองพันลงพุง
ใช่ ค่ะ แล้วบางแล้วบางทีไปกินยาอื่นมันไม่
อืม
ตอนนี้
ปลอดภัย
อืม
วิธีลดอาหารหรือ
อืม
ครับ
วิธีลดน้ำหนัก
ค่ะ
อะฮะ
ก็คือตรงๆคือลดอาหาร
อืม
ลดอาหารก่อนอืม
ลองลงมาก็ใช้ยาทำให้เรากินได้น้อย
อืม
อา
เป็นยาบางตัวก็ไปแทนที่ในกระเพาะอาหาร
ค่ะ
ครับ
กินไปแล้วไปพองตัว
ให้อิ่มอืม
อิ่มเร็วนะ
อืม ครับอืม
หรือ
บางตัวก็ไปกดสมอง
กดความอยาก
โอ้
บางตัวก็ไปละลายไขมันบางตัว
อืม ครับ
ใช่
ไปเร่งการเผา
อืม
เผาผลาญให้เหนื่อย
ผลาญอืม
ครับ
ง่ายอีกอะ
ครับ
คือมันมันซับซ้อนนะ
แต่ว่า ค่ะ
ครับ
เราก็เลยมาจัดชุดนะ
อืม อืม
อืม
จัดชุดเป็นสมุนไพรทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
ล้วนๆนะไม่มีเคมี
ไม่มีเคมี
ครับอา
ไม่มีเคมี
อันนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์คะเราเริ่ม
ครับ
ตัวตัวแรกเนี่ยเขาเรียก
ถ้าเกิดจะทาน
อืม
เขาเรียกตัว burn
ตัว burn ก่อน
ตัว burn
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้
ตัว burn นี่
อันดับแรก burn
อา
เป็นชาชง
ครับ
ค่ะ
นะเราจะชงกินแบบชานี่แหละ
ครับ
กินน้ำชาใครที่
อืม
อา
ชอบดื่มน้ำชาหรือ
ใส่กระติกเลย
ค่ะ
จะ
นะ
อย่างนี้
ช่วยนี่ก็ต้องใช้
นี่เขาจะ
นี่
ตัวนี้เป็นตัวชงนะฮะ
เป็นซองอย่างงี้นะคุณผู้ชม
อ๋อในนี้ก็จะมีซองอย่างนี้
เป็นซอง
นี่
ใน
เป็น
อุ๊ย
ในตัว burn
ซองสมุนไพร
burn นี้มีสมุนไพรอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
อย่างงี้
ก็มีพวก ถั่วขาว
ถั่วขาว
ครับ อืม
พวกชุมเห็ดเทศ
ดอกชุมเห็ดเทศ
เป็นพวกสะเดา
ดอกสะเดานะคะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเรา
นี่
burn คือเผาเผาผลาญพลังงาน
อืม
เพิ่มการการเผาผลาญเพิ่ม
อืม
อืม
พลังงานให้ร่างกาย
เออเออเออ
ฉะนั้นไขมันที่กองอยู่ตามส่วนต่าง
นะ
ๆ ก็ถูกเผาผลาญออกด้วย
เขาเขาจะขับไขมันออกมาที่ที่ทางเดินอาหาร
ทางเดินอาหาร
อืม
อ่า
บ้าง ถ่ายออกมาบ้าง
แล้วก็ ขับมาเป็นเหงื่อบ้าง
เหงื่ออ่ะฮะ
อืม
อ่านั่นคือการ burn
ค่ะเอา
ครับ
การการช่วยให้
พลังงานเก่าเช้าใช้ไป
เซลล์ของร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญได้มากขึ้น
อืม
ค่ะ
ใช้พลังงานมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
พอใช้พลังงานมากขึ้นพวกนี้ก็จะลด
อืม
อ
ลง
อา
อันืนี้คือตัว
ม
burn
ค่ะ
ครับ
เราให้
นะคะ
อืม
กินซองหนึ่งเนี่ยสองวัน
อา
สองหนึ่งได้สองวันเลย
ครับ
อืม
ชงกับน้ำร้อนดื่ม
อืม ค่ะ
ครับ
ต่างน้ำชาเนี่ยจะ
อืม
เก็บใส่กาไว้เลย
หอมอร่อยเก็บ
ครับ
นะคะ
ใส่กาใส่ฮอตตาชาร์ปหรือใส่น้ำร้อนที่ต้มหิว
ค่ะ
อืม
น้ำเมื่อไหร่ก็ทานตัวนี้
ครับ
อืม
มันจะทำให้ร่างกายเรา burn พวกพลังงานหรือว่าอาหารที่สะสมทั้งไขมันทั้งแป้งในในส่วนต่างๆนี้ได้
ค่ะ
ครับ
มากขึ้น
เราสามารถจิบได้ตลอด
อืม
จิบได้ตลอด
ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเราดื่มก่อนที่จะไปออกออกกำลังกายหรือ
อืม กำลังกาย
อืม
ไปฟิตเนสเนี่ยเหงื่อจะออกมากผิดปกติ
อืม อื
อืมอา
ม
นะครับ
burn ได้มาก
ค่ะ
กระบวนการแรกทำงานเรียบร้อยแล้ว
อ่ะการ burn
burn
ขั้นที่สองครับ
เสร็จปุ๊บ
ตัว
สเต็
มา
ที่สองเขาเรียกตัวบล็อก
ปต่อไป ครับ
ตัวบล็อกอ่า
ตัวบล็อก
อืม
ตัวบล็อกนี่สุดยอดตัวบล็อก
ค่ะ
อา
คือมันเป็นสมุนไพรตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ที่ที่ช่วยให้เราอิ่มเร็ว
อืม
อืม
หิวตามเวลาเลยนะฮะสาม
อา
อืม
เวลา
คือเรา
ค่ะ
เราหิว
ไม่ต้องอดอาหาร เรากินตาม
อืม
ไม่ต้องอดนะฮะ
ปกติอา
ค่ะ
เรากินอิ่มมัน
ครับ
ค่ะ
จะมันจะ คอหอยมันจะป
กินิได้เท่านี้แล้ว
ดให้
เออ
เอ
<laughs> มัน
อ
มันคือ
จะดังกรอกกรอก
อ
ปกติจะ
กลื
า
กินแบบกระเพาะคลาก
นไม่ได้
อ
นะ แต่นี่กระเพาะ
เออ
า
จะเหมือนแบบแน่ๆเล็กลง
อืม เราเคยกินชามหนึ่งเนี่ยเรากินได้ครึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งเราจะอิ่มโดย
ชามเราจะอิ่ม
อืม
เออ
อัตโนมัติ
ค่ะ
มันเป็นการช่วย
อืม
ค่ะ
ช่วยไม่ให้เราทรมานเนี่ย
อืม ครับอืม
ค่ะ
ถ้าถ้าเรากินไม่อิ่มเราจะหิว
นะคะ มันทรมาน
มันก็
อ้อใช่
นอนไม่หลับ
จะรู้สึก
อาการโหย
กลิ้งเออ
ทรมานอ่า
นี่มันทนไม่ไหวจริง
ใช่
ตัวนี้มันพิเศษมากๆ
ช่วย
ๆครับ
พอกินไปแล้วทำให้เรากินได้ทานได้น้อยลง
ว่ามัน มันเออมันมันปิดประตู
อา
ปิดประตูเลย
ครับ
ให้เราทานอาหารน้อยลง
ต่อไปเราก็จะกระเพาะเล็กลง
อ้อ
ก็จะทาน
อ้อ
พอพอทานอาหารน้อยนะกระเพาะมันก็จะชินกับอย่างที่คุณพูดเนี่ย
อาหารน้อยลงอีกเออ ใช่
อาครับ
ค่ะ
พอกระเพาะอยู่ได้สักสามเดือนกระเพาะเล็กแล้ว
ค่ะ
อา
คุณจะกินเกินมันก็จะ
มันก็ยัดไม่
อืมใช
ไม่ต้องไม่
ลงแล้วขนาด
่
ต้องมีตัวนี้แล้ว
มันไม่พอแล้ว
ใช่ใช่
อ่า
อืม
ใช่จริง
มันจะกินได้แค่นั้นนะ
นะคะอันนี้ก็มีมีส่วนประกอบก็มะเขือ
ครับ
คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะ
คล้ายๆกันใช่ไหมมี
อืม
มีพวกดอกคำฝอยมีอะไรเพิ่มเข้ามา
ดอกคำฝอยเพิ่มมา อ๋อ เป็น
อา
ซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่เราคิดคิดคิด
ตัวบล็อกด้วย ค่ะ
ครับ
คิดขึ้นมาได้นะ
อันนี้ก็เป็นสำหรับใครท้อง
อา
ตัวนี้เป็นเป็นแคปซูล
ผูกนี่ก็เหมาะนะ
อืม
ค่ะ
ทานสามแคปซูลสองสามแคปซูลก่อนอาหาร
ก่อนอาหารสักกี่
อืม
สามเวลา
นาทีครับ
สามเวลา
อืม
ประมาณยี่สิบนาทีก่อนอาหารอ่า
ยี่สิบนาทีก่อนอาหารนะครับ
อืม
อันนี้คือ
มันก็
ค่ะ
ตัว burn
จะเข้าไปทำงาน
ค่ะ
ไอ้ตัวตัวบล็อกนะ
บล็อกบล็อกอา burn
ตัวบล็อกและ
ตัวสุดท้าย
แล้ว บล็อกแล้วครับ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเรา
สุดท้าย
นี่ค่ะ
ครับ
เราเรียกว่าตัวดีท็อกซ์
ดีท็อกซ์อ่
Detox อ
อ่า
า
า
ดีท็อกซ์คือการขับพิษออกจากร่างกาย
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็คือยาระบายแต่เป็นยาระบายพิเศษ
ครับ
อืม
อืม
พิเศษตรงที่เขา รวมความความรุนแรงความนุ่มนวลอะไรทั้งหมดไว้ในตัวเดียวกัน
อืม อืม
อืม
ปกติถ้าถ้าเป็นยาระบายอย่าง mild laxative คือนุ่มนวลมากมัน
ค่ะ
อืม
ก็จะ ปอแปะ
อืม
ครับ
ขับออกไม่ดี
อืม ค่ะ
อืม
แล้วถ้า purgative นี่รุนแรง
รุนแรงบางคนไม่
อืม
ยายาขับที่รุนแรงนี่มันมันขับอย่างแรงมันบิด
ชอบนะ ไม่ไหวนะ
บิดลำไส้นะ
เออเออเออ
อืม
ปวด แล้วมันออกไม่หยุดออกกระปิดกระปอยทั้งวัน
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
อืม
ใช่มีหลายคนไม่ชอบยาบางประเภท
อ่าแต่ตัวนี้
อืม
ที่ถ่ายอืม
ไม่ใช่
ฮะ
ออกอย่างรุนแรงออกทันทีออกหมดออกเกลี้ยงแล้วก็จบ
ค่ะโอ้แล้วรู้สึกร่างกาย
ไม่ได้มีระหว่างวันอืม
fresh เลย
ใช่
fresh ด้วยเพราะว่ามันดี
อืม
เราเราไม่ต้องไปพะวงทั้งวันว่าเรา
ท็อกซ์ เออ
อ๋อ
จะจะกระปิดกระปอย
ไม่กล้าออกไปไหนไงกลัวว่าจะ
เออ
อ่า
เออเออ
ต้องถ่ายท้อง
แต่ตัวนี้ไม่ใช่
ใช่
อืม
อืม
เขาออกครั้งสองครั้งตอนหกโมงตอนหกโมงครึ่งพอแล้ว
ใช่ใช่เพราะบางผลิตภัณฑ์นะ
อา
เขาหยุด
ถ่ายตลอดแล้วบางคนบอกว่า
อืม
เออ
ไม่ไม่อยากกินแล้ว
เราใช้ชีวิตประจำวันลำบากอย่างงั้นน่ะ
เออนะคะ
ตัวนี้นี่จะวัดกับยาระบายได้ทุกตัวว่าเขามีสรรพคุณในการหยุด
อืม ครับ
หยุด
อา
พอระบายหมดแล้วหยุด
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้นี่คือทานก่อนนอนเหรอครับหรือยังไงครับ
นะคะ อันนี้จะมี อันนี้ทานหนึ่งครั้งก่อนนอน
ครับ
เออ
นะคะ
สามถึงสี่ทุ่มสาม
ครับ
ก็คือ
ถึงสี่แคปซูลนะฮะ
ค่ะ
อ๋อสามถึงสี่ทุ่ม
แล้วก็ตื่นมา
เพราะว่าก็ใช้เวลาประมาณ แปดเจ็ดถึงแปดชั่ว
เจ็ด หกเจ็ด
เออ
หกเจ็ดชั่วโมงก็จะ
ชั่วโมง ครับ
ตื่น
ทำงานก็พอดีเนาะ
ตื่นมาเออ ก็พอดี
ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องเข้าห้องน้ำ
เออ อ
ห้องน้ำ
อยู่แล้วเขาก็
า ๆ
อืม
จะขับให้เกลี้ยง
ๆ อืม
พิษทั้งหมดที่อยู่ในลำไส้เขาขับออกหมด
อืม
อ๋
ค่ะ โอ้
อืมสะอาด
อ
สะอาดด้วยตัวนี้รู้สึกว่าเอ่อมีส่วนผสมของลูก
ครับ
พวกสมอสมอ
สมอไทยแล้วก็
อืม
ไทยสมอพิเภก
ลูก ค่ะ
อืม
แล้วก็พวก
มะขามป้อม
มะขามป้อม
ค่ะ
อืม
พวกพวกพวกตีผลานะ
นะคะ อืมนะคะ
ครับ
นี่เป็นสมุนไพรไทยจริง
อืม
ๆ
อืม
อื
แท้
ม
ถ้าท่านใช้ครบชุดนี้
ๆค่ะ อ่า
Burn Block Detox อา
นะ อ่า ใช้ได้ถูกต้องตามคำแนะนำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืม
เดือนหนึ่งลดเลย สามถึงห้า กิโล
เดือนเดียว
อืม
ครับ
สามถึงห้า กิโล
ครับ
นะคะหนึ่งเซต
อืม
ตั้งใจ
อ่า ตอนนี้โปรโมชั่น
ครับ
หนึ่งหนึ่งเซตเนี่ยมันจะมีดีท็อกนี่สองกล่อง
นะคะตอนนี้
ครับ
นะ
ค่ะ
Detox สองกล่อง
มีตัวบล็อกห้ากล่องแล้ว
ห้ากล่อง
อา
ก็มีตัวตัว
เลย
burn สองกล่อง
อาก็ทั้งหมดเนี่ยที่คุณ
โอ้
อืม
เห็นอยู่ ณ ตอนเนี้ยนะครับ
ครับ
อาเพิ่มอันนี้อีก
อ๋อทั้งหมดเซตนี้เลย
ก็เรียกชุดหนึ่ง
เนี่ยทั้งหมดเนี้ย
เหรอคะ
ใช้ได้หนึ่งเดือน
เลยเนี่ย
โอ้โห
หนึ่ง เดือนนะครับ ลดประมาณ ห้า กิโล แล้วลดแบบมีคุณภาพด้วย ไม่ได้ว่าลดแล้วคุณโหยนะคุณ
ใช่ แล้วมี
ครับ
มีสมุนไพรไทยเป็นประโยชน์ด้วยนะคะหนึ่งเซตหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ
อา ใช่
บาทนะคะ เฉพาะ ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะคะแต่ถ้าคุณซื้อเซตที่สองคุ้มมาก
ใช่ครับ ครับ
เอาไปอีกลด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือทั้งหมดเนี้ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ
ครับ
เซตที่สองก็จะเหลือประมาณแค่
ครึ่งหนึ่งก็แปดร้อย
แปดร้อย
กว่านิด ๆนะครับ
เออนะคะ ก็รีบโทรมาด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์ที่โชว์อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นการลดน้ำหนักที่ได้คุณภาพและปลอดภัยแล้วก็เห็นผลด้วย
อืม ใช่แล้ว หลาย ๆ คนลองมาหลายวิธีนะครับ ไม่ได้ผลแถมพอหยุดยาแล้วมีโยโย่นะครับวิธีนี้
อืม อืม
คือถ้าคุณไปพลาดวิธีอื่นมาก็มาลองวิธีนี้ได้
อืม
ใช้วิธีนี้สัก
ใช
สามสี่
่
เดือนให้กระเพาะมันเล็กนะ
อืม ครับ
อืม
แล้วคุณจะไม่โยโย่
ใช่เห็นเลยว่าเป็นสมุนไพรไทยแท้ๆจริงๆ
อานะครับ
ครับ
ครับ
นะคะ รับรองว่าปลอดภัยแล้วก็เห็นผลนะคะ รีบโทรมานะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้แค่
ยี่สิบสายเท่านั้น
ยี่สิบสายแรกเท่านั้นนะคะ
นะฮะ อ่า ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม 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 สี่ และ สามห้า นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ และ สองห้า ครับ และ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด แปด นะครับอืม
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่มาแนะนำเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ ใช่ ครับ
นะคะ ช่วยลดน้ำหนักให้กับเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบคุณอาจารย์มงคลศิลป์มากนะครับ
ค่ะ
รายการต่อไปเขาเริ่มเซตอะไรกันแล้วดูน่ากินจังเลยอ่ะ
เหรอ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 
The Golden Club
รายการต่อ ไปรายการอะไรอ่ะ
The Golden Club นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าด้วยได้ไหม
อยากเข้าเหมือนกันนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ รายการต่อไปนี่เดี๋ยวเขาจะมาทำเมนูเพื่อสุขภาพน่ากินทีเดียวนะเห็นไหมดูสิ
อ๋อ นะ
นะติดตามได้
เห็นสีสันและน่ากินมากค่ะแต่ว่าตอนนี้เวลาของเราก็หมดแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งกับคลีนิกชีวรักษ์ที่ช่วยคุณนั้นดูแลสุขภาพแบบองค์รวม
ใช่แล้ว ครับ แล้วอืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
อ่า ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Health Plus Channel. Health Plus Channel.
ได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็จะเป็นเรื่องเคยฆ่าคนไว้ในอดีตนะครับ